안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับชื่อเสียงแบรนด์ประจำเดือนกันยายนนี้ของฝั่ง Girl Group กันนะครับหรือว่า Girl Group Brand Reputation Ranking ประจำเดือนกันยายนของปี 2023 กันนะครับในตอนนี้เนี่ยก็เป็นการจัดอันดับของเกาหลีใต้นะครับทุกคนเกี่ยวกับชื่อเสียงของแบรนด์สินค้า Girl Group ในเดือนกันยายนนี้ มาดูกันดีกว่านะครับว่าการจัดข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม จนถึงวันที่ 10 กันยายนนั้นมี Girl Group วงไหนกันบ้างนะครับที่ติดอันดับ top 10 ของชื่อเสียงแบรนด์ประจำเดือนกันยายนนี้ เริ่มกันเลยนะครับกับวงแรกในอันดับที่ 10 ได้แก่ H1-KEY นั่นเองนะครับสาวกุญแจของเราเนี่ยมาแล้วเรียบร้อยเจาะเข้ามาอยู่ใน top 10 ได้เลยนะครับกระแสมาแรงมากๆ ยอดขายอัลบั้มก็ดี เพลงใหม่ก็เพิ่งจะคว้า First Win ไปด้วยนะครับปังมากๆสำหรับ H1-KEY ของเราในตอนนี้ ตามมาด้วยอีกหนึ่งวงนะครับในอันดับที่ 9 ได้แก่ aespa นั่นเอง aespa เนี่ยก็เพิ่งจะปล่อยเพลงนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษออกมาอย่าง Better Things ก็ได้รับการตอบรับที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็มีกระแสแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยตกแฟนอินเตอร์ได้เพิ่มด้วย ถือได้ว่าค่อยๆ ต่อยอดความปังนะครับจากฝั่งเกาหลีด้วยแล้วก็ฝั่งอินเตอร์ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องมารอดูกันนะครับว่า comeback ครั้งใหม่ของ aespa นั้นจะมาในตอนไหนและจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ที่แน่ๆล่าสุดเลยก็คือ member แต่ละคนนั้นเนี่ยถูกพูดถึงทั้งเรื่อง visual ความสามารถรวมไปถึงผลงานต่างๆ ในตอนนี้ของ aespa ที่ปล่อยออกมานะครับใครชอบเพลงใหม่ล่าสุดของ aespa ที่เป็นเพลงอังกฤษล้วนเพลงแรกเลยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 8 ได้แก่ (G)I-DLE นั่นเองสาวๆ (G)I-DLE เนี่ยก็ปังมากๆในตอนนี้ กระแสความปังของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นในทุกๆการ comeback เลยนะครับสะสมบารมีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยแฟนๆลุ้นกันมากๆ ว่าในสิ้นปีนี้ (G)I-DLE เนี่ยจะ comeback อีกครั้งพร้อมกับผลงานใหม่หรือเปล่า ต้องมารอโซยอนแล้วก็สาวๆ (G)I-DLE ออกมา confirm กัน แต่เชื่อเลยนะครับว่าผลงานเนี่ยจะต้องดีแน่นอน เชื่อมือ (G)I-DLE กันได้ เตรียมหูเคลือบทองคำกันไว้เลย อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 7 ได้แก่ Oh My Girl นั่นเอง อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังนะครับที่ติดกระแสอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ติดอันดับเนี่ยอยู่ใน top 10 มาเรื่อยๆเลยนะครับ Oh My Girl เนี่ยเพิ่งจะมีผลงานปล่อยออกไปเมื่อไม่นานมานี้ และก็เป็นการ comeback ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงดีมากเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Oh My Girl อย่าลืมมาแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยกับอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 6 เป็นของวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen 3 อีกหนึ่งวงนะครับ นั่นก็คือ Twice นั่นเองนะครับเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติคว้าอันดับที่ 6 ไปได้ ในตอนนี้เนี่ยผลงานของวงนะครับฝั่งเกาหลียังไม่ได้มีอะไรปล่อยออกมา แต่ว่ามีทัวร์คอนที่กระแสดีมากแฟนอินเตอร์เนี่ยซื้อ มากๆเลยนะครับกับการ World Tour ครั้งนี้ของ Twice Member ก็เพิ่งจะเดบิวต์โซโล่ไปเป็นรายที่ 2 นะครับนั่นก็คือ Jihyo นั่นเอง ก็คว้าถ้วยรางวัลไปได้แล้วเช่นเดียวกันแฟนๆของ Twice ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับสาวๆ Twice กันนะครับต่อเลยนะครับต่อเลยกับอันดับที่ 5 เราเข้ามาสู่ Top 5 กันแล้ว Top 5 นะครับเปิดอันดับที่ 5 มาด้วย Girl Group จาก gen ใหม่ล่าสุด Gen 4 นะครับนั่นก็คือ Le sserafim นั่นเองสาวๆฟิมมี่ของเราในตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตเช่นเดียวกัน และกระแสเนี่ยก็ยังแรงมากด้วยนะครับแฟนๆบอกว่า Le sserafim เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวงตัวตึงของ Gen 4 เลยทีเดียว ใครที่เป็นแฟนคลับฟิมมี่สาวแกร่งสาวกล้าสาวไม่กลัวนะครับมาร่วมแสดงความยินดีให้กับฟิมมี่กันได้เลย แล้วก็ติดตามผลงานใหม่ๆของ Le sserafim หลังจากนี้กันนะครับไปกันต่อในอันดับต่อไปอันดับที่ 4 นะครับเป็นของ IVE นั่นเอง อีกหนึ่งวงจาก Gen 4 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาแรงมากเลยตอนนี้ หลายๆคนยกให้ IVE เนี่ยเป็นตัวตึงอีกหนึ่งวงเลยของ gen นี้นะครับ Gen 4 นั่นเอง และในตอนนี้ IVE เนี่ยก็กำลังจะ comeback กับอัลบั้มใหม่ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ IVE กัน เชื่อเลยว่าเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเพลงของ IVE ที่คว้า Perfect All Kill แน่นอน มารอดูเพลงใหม่จาก IVE กันนะครับ เชื่อใจได้ไว้ใจได้เพลงดีเพลงปังแน่นอนนะครับ อันดับต่อไปมากันแล้วกับ Top 3 นะครับทุกคนเปิดอันดับที่ 3 มาด้วย nmixx นั่นเองนะครับ มาแรงมากๆเลย แฟนคลับอึ้งแฟนเพลงอึ้งอึ้งกันหมดเลยนะครับ ไม่คิดว่า nmixx เนี่ยจะพุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ได้ ถึงแม้ว่าจะ comeback ไปแล้วก็ตาม แต่ว่ากระแสนั้นยังแรงดีไม่มีตกเลย รอการต่อยอดความปังครั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้แฟนๆ หลายๆ คนบอกว่า nmixx นั้นเริ่มหาทางของตัวเองเจอแล้ว ถ้าหากว่าได้เพลงชาติปุ๊บก็คือปังยาวติดลมบนไปแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ nmixx อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอันดับที่ 3 ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ ต่อไปอันดับที่ 2 นะครับ ใกล้ถึงอันดับที่ 1 กันแล้ว อันดับที่2เนี่ยเป็น Queen K-pop เลย ไม่มีผลงานเกาหลีปล่อยออกมาในตอนนี้นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตอยู่และจะมาปิดจบรอบ finale ที่เกาหลีนั่นก็คือ Blackpink นั่นเองนะครับ Blackpink กับเพลงใหม่ล่าสุดที่เป็นเพลงประกอบเกมนะครับ Blackpink BPTG กับเพลง The Girls นะครับ ไม่ใช่ผลงานเพลงเกาหลีที่ปล่อยมาล่าสุด ไม่ขึ้นโปรโมทไม่มีอะไรทั้งนั้นประกอบเกมล้วนๆนะครับ แต่ว่า Blackpink กระแสยังแรงดีไม่มีตกเลย อยู่ในอันดับที่ 2 ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลับมาปิดจบคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour ที่กรุงโซลเกาหลีใต้นั่นเอง มารอดูกันดีกว่านะครับว่าบรรยากาศงานคอนนั้นจะสุดยอดอลังการขนาดไหน และสุดท้ายเรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ อันดับที่1เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Newjeans นั่นเองนะครับสาวๆ Newjeans คว้าอันดับที่ 1 ในเดือนกันยายนนี้มาได้ในครอบครองนะครับทุกคนด้วยความปังของ Newjeans ที่มีเพลงฮิตติดต่อกันหลายเพลงมากๆ แม้แต่ในอัลบั้มเดียวกันนี้ก็มีหลายเพลงเลยนะครับที่ฮิต ฮิต 1 2 3 4 นะครับ Newjeans คว้าอันดับที่ 1 ไปได้ประจำเดือนกันยายนนี้ ทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Newjeans เด็กน้อยพลังดมผงกันนะครับ มาแรงมาแรงแล้วก็ไม่มีแผ่วเลยสำหรับสาวๆ ยีนใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด Top 10 ของ Girl Group Brand Reputation Ranking ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ ใครเป็นแฟนคลับของศิลปินวงไหน Girl Group วงไหนกันบ้างก็ร่วมแสดงความยินดีกันได้เลย แต่เราอยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์กันสุภาพสุภาพ ไม่คอมเมนต์กดวงอื่นกันนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง